เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons Td ภาคหกนะครับผม หลังจากคราวก่อนเนี่ยที่เราได้ทำการลุย Daily Challenge ไปโดยใช้ Super Monkey กับ Hero ไซเป็นตัวหลักเนี่ย แสดงพลังออกมาได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวเชียว ชนะไปแบบสบายๆครับ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เรามาลุยกับเจ้า Advanced Challenge กันดีกว่า ชื่อด่านว่า Manulax Strategie บี เจ เอส บี วี ไม่อ่านแล้วกันนะ เอาให้ทำอะไร อืม ให้ ให้เล่นด่าน สี่สิบ ด้วยเงินหมื่นหนึ่งนะ ถ้าด่าน สี่สิบ คือสู้โมแอปครับ พลังชีวิตโมแอปสูงถึง สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเซรามิกข้างในนั้นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อืม ทุกตัวเป็นพังตัวหมดซะด้วย Bloon speed อาจจะเร็วมาก แต่ว่าโมแอปอาจจะช้า โอเค ผมไม่รู้ด่านนี้จะให้เรือมาทำไมนะครับ มันไม่มีน้ำครับ จะให้เงินเท่าไหร่เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี อืม ด่านนี้มันน่ารักไอ้ตรง cooldown ability ของเราอ่ะ มันแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เล่นลิงได้แค่ตัวเดียว แต่สามารถขายได้นะ อือฮึ ลองดูก่อนก็ได้ มันจะยากสักแค่ไหนกันเชียวครับ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ยากมากจน สู้ไม่ได้ มันก็คือโมแอปนั่นแหละ แต่ว่าเร็วนิดนึง เฮ้ย ไม่มันช้า มันสามร้อยห้าอ๋อ เอช พี มันเยอะ แต่ speed มันช้า โอเค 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 restart กัน มันต้องพยายามเล่นตัวที่ใช้ skill เป็นนะผมว่า ซึ่ง sniper เนี่ยสามารถให้เงินได้ด้วยนะ ถ้าสน แต่ว่าเงินเราไม่พอที่จะซื้อเขาไง เพราะว่าเขาให้เงินมาแค่หมื่นเดียว ไม่พอครับ ต้องเป็นใครดีนะ ที่สามารถสู้ได้ โอ้ rocket โอ้ เงินไม่พอครับ มันจะมีใครอีก เรือดำน้ำมันไม่ไม่ต่างอะไร bomb shooter อย่างนั้นเหรอ โอ้ น่าสนแฮะ แต่ว่ามันจะมีความสามารถพอในการต่อสู้กับ เจ้า เซรามิกหรือเปล่า ผมว่าเซรามิกอะเราต้องหาวิธีอื่น ถ้าเป็นเซรามิกนะ เราสามารถทำลายโมแอปได้ด้วยไอ้เจ้าตัวนี้แน่ๆอยู่แล้ว ตัวนี้แน่ๆ แต่เซรามิกล่ะ น้ำแข็งเหรอ ถ้าเราขายแล้วเราซื้อเนี่ยมันจะพอหรือเปล่า เราตอนนี้เรามีเงินอยู่ สี่พัน ถ้าขายเจ้านี้ไปจะได้อีก สี่พัน ก็จะเป็น แปดพัน เรา แปดพัน เนี่ยเราซื้อนี้ได้ไหม อันนี้ หกพัน เฮ้ย ซื้อได้นะ ลองดู ผมว่าเราเจอแล้ว ฮ่าฮ่า ชนะแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ถ้ามันกลายเป็นสีซีบราเมื่อไหร่ โอเคทำได้ครับ แหม ทีเดียวผ่านเลย ง่ายจัง <laughs> ง่ายจัง น่าจะไปได้เยอะด้วยนะเนี่ย มันกด skill ได้เรื่อยๆอ่ะ ใครโดนก็เจ็บ โกงเลยครับ บลูนธรรมดาไม่มีทางรอดผมบอกเลย พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ โมแอปอาจจะรอดได้แต่ตัวอื่นไม่ใช่ นี่คือโกงเลยครับ โกง บลูนธรรมดาไม่มีทางชนะเรา เราจะชนะยาวๆไปห้าสิบเลยด้วยซ้ำ แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะไปได้ไกล จะผ่านด่านร้อยได้หรือเปล่าก็ไม่แน่เนี่ย ถ้าจะเป็นอย่างเงี้ย นายโกงเกินไปอะเพื่อน กด skill ที่มันอันใหญ่หน่อยดีกว่า ผมรอให้มันมาเต็ม map ก่อนแล้วค่อยกด กดเยอะเร็วไปก็เท่านั้นอะเนี่ยรอให้มันมาเต็ม map แล้วค่อยกดทีเดียว มันจะได้ตายพร้อมกันทีเดียวไปเลยครับ ประหยัดจำนวนการกดครับ นี่มันอาจจะ regen ทันก็ได้นะ ไม่ไม่ประมาทดีกว่า ไม่ทันครับ มัน regen ไม่ทันผม แล้วถ้าเขาเป็น Absolute Zero เมื่อไหร่เนี่ยมันจะโหดกว่าเดิมขนาดไหนเนี่ยฆ่าไปเลย มันหมดละ มันทำลายได้แค่ทีละชั้นไงนะ มันทำลายได้แค่ทีละชั้น อย่างมันเป็นพังตัวทุกตัว เซรามิกก็ไม่รอดหรอกครับ ผมแค่ตีกดไปเรื่อยๆ คุณก็แพ้ผมแล้ว คือในแต่ละด่านพยายามสังเกตดูครับว่าเขาให้อะไรมาเป็นแบบตัวช่วยที่ดีที่สุด เช่นด่านนี้มันคือเรื่องของ cooldown พอ cooldown มันน้อยมากๆเนี่ย มันต้องเลือกตัวที่ใช้ skill ครับ ซึ่งด่านนี้ก็คือน้ำแข็งนั่นเอง เปียง เปียง โอ้ เฮ้ย มันสามารถแบบมีตัวที่ให้พวกของเรามันใช้ skill ได้เองนะ แต่ด่านนี้ปิดห้ามใช้ power ก็เลยทำไม่ได้ครับ ชิวๆครับผม ทำลายได้แบบสบายด่าน สี่สิบห้า ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น หยุดนิ่งกิ๊กไปเลยครับ กิ๊กไปเลย มันจะเร็วแค่ไหนก็ตามมันสู้ cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ของผมไม่ได้หรอก ไปได้ไกลนะเนี่ย ผมอยากไปสักด่าน ห้าสิบ ดู อยากต่อสู้กับโมแอปอีกรอบหนึ่งดู มันอาจจะสู้ได้ก็ได้ ใครจะรู้ ด่านนี้ให้รางวัลด่านร้อยหรือเปล่าเนี่ย ผมขอดูกดอีกทีนึง ไม่ให้รางวัลด่านร้อยนี่ แต่เราเจอคำตอบเร็วไง ผมก็เลยแบบอยากเล่นต่ออีกนิดนึง เดี๋ยวคลิปมันสั้นไป ผมว่าอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะไปได้สักเท่าไหร่เอ้ย ตัวเหล็ก ตัวเหล็กมันตีไม่เป็น มันตีไม่ได้ อย่าแล้ว เอ่อ พอด อีฟ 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 เฮ้ย เงินเรา พอที่จะซื้อเจ้านี้ยัง ได้ ไป โอ้โห มันตีเป็นนะ คิดช้าไปนิดนึงเงินก็พอด้วย เอาใหม่ไหม คิด คิด ผมก็อยากรู้ โอเค ผมก็อยากรู้ ผมก็อยากรู้ จริงๆ เมื่อกี้ด่านประมาณเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าทุกคน เราไป ไปกับผมหน่อยนึง ผมอยากรู้ถ้าเรา spam skill ต่อเนื่องของเจ้า Darling Gunner เนี่ย มันจะโหดขนาดไหนไง ผมใช้คำว่าสแปมเลยนะ ไปต่อ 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 มา มา มาเยอะๆเลย มาเยอะๆเลย มาแบบเร็วๆเลย โอ้ ผมไม่ได้คูณสองมาตลอดเลยนี่นะ โทษที มีหน้าล่ะ มันช้า ถ้าอย่างเงี้ยเร็วแล้ว จะได้ยินแต่เสียงน้ำแข็งนะ ถ้าอย่างนี้เร็วมากแน่ เสร็จแล้วพวกตัวบลูนธรรมดามันเร็วครับ ถ้าเราไม่ใช้วิธีแท็กติกแบบนี้สู้ยาก อยากไปด่านร้อยอ่ะ ผมเริ่มกลัว เพราะด่านสี่สิบห้านั่นแหละ เป็นด่านที่เราอ้วกแตก ตัวธรรมดาเราไม่มีปัญหา ใช่ไหมล่ะ แต่ตัวเหล็กอะมี เราต้องชิงฆ่ามันให้ได้ก่อน ชิงฆ่าตัวอื่นให้หมดไปก่อน แล้วเราค่อยซื้อเป็นตัว Darling Gunner ครับ โอเค มันยังไม่มาอีกเหรอ หรือว่ามันไม่ใช่ด่านนี้ ผมจำผิดงั้นเหรอ ไม่ใช่สี่สิบห้าแต่เป็นสี่สิบหกหรือ ตัวเหล็กตัวนั้นน่ะ มันก็เร่งมา แต่ผมกลัวไง มาละ มันมาแล้ว มันคือด่านนี้ได้แหละ เราต้องทำลายอันอื่นให้หมดก่อน จริงๆไม่ต้องก็ได้นะ แต่ผมเงินมันต้องพอดี วิอะ skill มันกดไม่ได้ ผมอยาก spam skill เนี้ย เจ้าสายไหนดีนะสาย powerful shot ไหม powerful ก็ได้มา แต่การยิงของมันนี่กระจายมั่วซั่วจริงๆเลยเนาะ มันเต็ม map เกินไปอ่ะ งั้นก็ไว้ตรงเนี้ย ไว้ให้มันอยู่จุดประมาณแบบเต็ม map นิดๆ มันสู้ไอ้นี่ไม่ได้เลยเนาะ สู้ตัวน้ำแข็งไม่ได้เลยอะแต่ก็โอเค ถ้า missile มันปล่อยตลอดเงี้ย อย่างน้อยสู้กับโมแอปมันยังพอมีมีมีลุ้นไง อยากลองเร่งความเร็วมาเลย <laughs> ยิงได้หมดไม่มีปัญหาครับ เฮ้ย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 อย่าหันกระสุน อือหือ ประมาณนิดเดียวล็อกมันไว้ <laughs> ประมาณนิดเดียวนี่ไม่ได้เลยนะ มันหันมาแบบวึบ แบบสวัสดีครับ เซรามิกเนี่ยเป็นปัญหานิดหน่อยหน่อยฮะ คือถ้าเป็นตัวธรรมดาเอาตัวน้ำแข็งฆ่าได้แน่นอนอยู่แล้ว แต่ถ้ามันเป็นโมแอปมาในด่านห้าสิบอย่างเงี้ย ผมว่ามันต้องแบบ มันต้องมีตัวแบบถล่มมันได้ โอ้โหมาฆ่าไม่ตายครับ โอเค ยังไงก็ไปไม่มีทางที่จะถึงด่านร้อยได้ถ้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวยิงเองมา ไม่นะ โมแอปตัวเดียวยังสู้ไม่ได้เลย โอ้โห ยอม ไม่ได้ครับ มันไม่เจ๋งพอ แม่น่าเสียดายจริงๆ แต่ก็ถือว่าสนุกดี เอาได้เปิดกล่อง โอ้โห มี Super Monkey กับ Banana Farm Banana Farm เป็นอะไรที่ผมชอบอยู่แล้วอะ Banana Farm แล้วกัน มันมีประโยชน์มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามอ่ะมันมันใช้ได้ทุกตัวเลยไง Banana Farm ผมเปิดได้อีกอันหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เอา Banana Farm อีกครับ พยายามเก็บ Banana Farm กันนะทุกคน มีประโยชน์จริงๆใช้ได้ทั้งคู่แรม วันนี้ถือว่ารางวัลนี้ดีจริงๆ โอเคนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ย ผม punza นี่คงจะต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลย แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะ สวัสดี อืม ครับผม